โอเค let's go สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาอยู่มาเล่นข้างนอกนะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนิดหน่อยนะครับพอดีอยากจะแชร์หนึ่งบทเพลงนะครับ ของจีรศักดิ์ปานพุ่มนะไอเพลงที่ผมเพิ่งเล่นจบไปนะครับก็คือเพลงชื่อบางกอกนะ ผมได้ยินทีแรกกระทำผมรู้สึกถึงสวนสัตว์นะครับสวนสัตว์ circus นะรู้สึกว่าน่าจะได้จีรศักดิ์น่าจะได้ inspire มาจากนั้นนะครับจีรศักดิ์ปานพุ่ม พี่เขาน่าจะได้มาจากนั้น ก็เป็นเพลงที่ดีหนึ่งเพลงนะ พอผมได้ยินผมก็รู้สึกว่า bassline มันแจ๋วดีนะครับผมก็เลยลองมาทำ Boom Chick นะครับ Boom chick Boom chick เล่นเป็นแบบ fingerstyle นะครับผมจริงๆ original เขาเล่นเป็นทั้ง band นะครับคราวนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเล่นน่ะมันมีคอร์ดอะไรบ้างเราต้องรู้คอร์ดนะเอา เร็วๆเลยแล้วกันนะเหมือนเดิมนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วย take เดียวนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเล่นข้างนอกนะครับโอเคคอร์ดแรกก็คือคอร์ด C นะครับ C ก็คือเล่น C bar คอร์ดอย่างนี้นะครับแต่มีไดแกรมให้ดีกว่า คอร์ด2คือ A ครับ A bar คอร์ดอย่างนี้นะครับ คอร์ด3คือ D D D bar คอร์ดอย่างนี้นะ คอร์ด4คือ G นะครับ โอเคนะครับ4คอร์ดนะครับเอาไปเล่นกันเพลินๆได้ก็ จริงๆเล่นแบบร้องด้วยก็ได้นะครับอาจจะเป็นพบกันเมื่องานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินครัวผู้พันดวงฤทัยแต่ของกันบางคนทำเธอจรจากไกล ก่อนลาจากพี่ไปเธอยังจะกลับมาหา ยังคงคอยอะไรประมาณนี้นะครับอย่าฟังผมร้องแล้วไม่ดีโอเคร้องด้วยหรือจะเล่นเปล่าๆก็ได้นะครับแต่เหตุผลหลักคือเป็น Boom Chick นะครับก็เรามี C A D G นะครับต่อเลย <coughs> สิ่งแรกผมอยากให้ทำอย่างนี้ก่อน หัดอย่างนี้ถ้าเกิดคนยังไม่เคยเล่นนะครับเล่นคอร์ด C หัดอย่างนี้นะครับ A นะครับ D นะครับ G นะครับอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดทำเบสคอร์ดเบสคอร์ดครับถ้าเสร็จแล้วก็โอเคคล่องแล้วก็ต่อนะครับต่อก็เราคราวนี้เราจะเริ่มเดินเบสด้วยนะครับเบสที่ผมเล่นก็จะเป็น เบสคอร์ดเบสคอร์ด นะครับเบสคอร์ด นี่นะครับใน C นะครับ C C คอร์ด G คอร์ด C คอร์ด G คอร์ดเบสก็เป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดในคอร์ด C นะครับก็เป็น C G C G นะครับ A ก็เล่นเป็น A กับตัว 5 นะตัว 1 กับตัว 5 ก็เป็น A กับ E นะครับ A E A E นะครับ หัดอย่างนี้ก่อนนะครับD เหมือนกันนะครับ D ก็เล่นเป็น D กับ A นะครับ มีรถผ่านนะครับมีเสียงธรรมชาตินิดหน่อย นะครับ G ก็เหมือน A นะครับ G G กับ D นะครับ ก็ง่ายๆกับ C ก็เล่น A ก็เล่นเป็น 1 D ก็เล่นเป็น G ก็เล่นเป็น โอเค คราวนี้เรามาใส่ passing note ที่ผมเล่นนะครับ ผ่าน passing note แล้วก็บางโน้ตอาจจะมีเล่น double note เพิ่มนะครับ ก็จะเริ่มช้าๆนะครับ ก็เป็น C G C passing note G G sharp A E ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นตรง A นะผมจะเล่นเป็น A A E A A E E flat D A A flat G นะครับผม อีกทีนะ <laughs> ก็จะเป็น แล้วเริ่มจากคอร์ด C นะครับโทษที C G C G G sharp A E A A E D sharp D A D A G sharp G D G C B C นะครับผม โอเคนะครับทีนี้ผมจะลองเล่นช้าๆนะครับ ให้ดูนะครับ ก็ bass line ก็จะเป็นก็เล่นแค่ bass line นะครับ ประมาณแค่นี้นะครับเอาอีกทีนะครับเอาอีกทีนะครับตื้อตื้อ A D G นะครับ คราวนี้ผมจะเล่นทั้งเพลงครับช้าๆเริ่มจากช้าๆนะครับโอเคเริ่มเลยละกันเมื่อ one two three four ประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยตรง A เนี่ย อาจจะเล่นเป็น แต่บางทีผมเล่นเป็น ตื้อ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 นะครับ ตื้อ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 แล้วอาจจะเป็น อีกอย่างนะครับ ตื้อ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 กันแล้วกันนะครับคราวนี้เกินสะบัดแล้วผมมันก็จะทำให้เป็นความธรรมชาติบ้างนะครับคราวนี้ลองเล่นเร็วนะครับ โอเคนะครับ ลองไปฝึกเล่นกันนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ